คุณแบ็คลิส ไม่เห็นเนาะไม่เห็นกันเหรอ อืม แบบนี้เห็นยัง แบบนี้เห็นยัง <laughs> เอาตัวใหญ่เหรอเอาตัวใหญ่ไปเหรอ เออ เอาตัวใหญ่ไปอะ เอาตัวใหญ่ไปอะ ตัวใหญ่ไปยังฮะอันนี้อันนี้ใหญ่ยังฮะ อันนี้อันนี้เล็กหรือยังคะ เล็กหรือยังคะไม่เห็น ไม่เห็นอะไรเลย โอ๊ยโอ๊ยอะ เห็นยังไหม เห็นยัง โอเคเห็นแล้วโอเค <laughs> เล่นอะไรอ่ะอันนี้อันนี้คือเล่นอะไรเหรอเล่นเล่นอะไรกันอ่ะเออน่าดีขึ้นแหละ <laughs> เล่นอะไรกันอ่ะเออเออเออโหห้องห้องห้อง เออเออเออกลับมา